สวัสดีค่ะ บอกบุญเราพบกันทุกวันพระเช่นเคยนะคะ เรื่องที่จะนำมาเล่ากันในวันนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นเรื่องที่บีบหัวใจค่ะ แม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งนะคะ เลี้ยงลูกที่พิการซ้ำซ้อน คือด้วยความที่ลูกพิการเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วแหละว่าชีวิตเนี่ยคือเครียดอยู่แล้วนะคะ น่าสงสารอยู่แล้ว แต่ว่าหลายๆเคสเนี่ยแม่ที่เลี้ยงลูกพิการเนี่ยเขาก็จะคือมีกำลังใจจากพัฒนาการของลูก จากรอยยิ้มของลูกอะไรแบบนี้นะคะสำหรับเคสนี้เนี่ยที่บอกว่าบีบหัวใจนั่นเพราะว่า ลูกเนี่ยไม่ได้แค่พิการซ้ำซ้อนอย่างเดียว แต่ว่ายังมีโรคอีกหลายโรคที่รุมเร้าเข้ามา รุนแรงถึงขั้นที่ว่าหมอมีการประเมินไว้นะคะว่าลูกเนี่ยอาจมีชีวิตสั้น อาจมีอายุสั้น อาจมีชีวิตได้ถึงแค่ราวๆแปดขวบเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ย อายุเจ็ดขวบแล้วนะคะ บีบหัวใจนะคะเจ็ดขวบแล้ว หมอบอกว่าอาจอยู่ได้แค่แปดขวบ เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังว่าน้องเนี่ยเป็นอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นทำไมถึงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว คืออย่างนี้ค่ะ คุณแม่เล่าให้ฟังว่า ตอนท้องเนี่ยก็ก็อยู่กินกับสามีก็ดีๆปกติเนี่ยแหละ ปรากฏว่าพอคลอดลูกออกมานะคะ พ่อของเด็กเนี่ยรู้ว่าลูกไม่ปกติ ก็ทิ้งไปเลยค่ะ ก็ปล่อยให้แม่ลูกเผชิญชะตากรรม แม่ก็คือหัวอกแม่เนาะ ก็ยืนหยัดลุกขึ้นสู้ไม่เป็นไร สู้กันสองคนแม่ลูกก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยก็อยู่กันมาด้วยความที่คือลูกเนี่ยป่วยถูกไหมคะ แม่ก็จะทำงานอะไรไม่ค่อยถนัดอยู่แล้ว เพราะว่าต้องดูแลลูกตลอดนะคะ ก็จะไปทำงานอะไรไม่ได้เต็มเวลา ทีนี้เนี่ยลูกเนี่ยเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวปอจะเล่าไล่เรียงให้ฟังนะคะ น้องเนี่ยชื่อน้องตะวัน นอกจากพิการทางการสื่อสารแล้วเนี่ยนะคะ ยังป่วยเป็นโรคลำไส้อุดตันระยะสุดท้าย น้องไม่สามารถที่จะขับถ่ายเองได้นะคะ คือต้องต้องให้ยาให้ยาช่วยถ่ายนะ แล้วก็ยังมีอาการของโรคลมชัก แขนขาอ่อนแรง ลุกเดินนั่งนานไม่ได้ เดินได้นิดๆหน่อยๆ ลุกหรือว่าคือแบบ คือทุกอย่างทำได้แค่แป๊บเดียวค่ะ ไม่ไม่สามารถที่จะเดินไปได้ระยะทางไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่านั่งนานๆเนี่ยก็ไม่ได้ละ ล่าสุด ตรวจไปตรวจมา อ้าว ไปพบอีกเป็นโรค เอส แอล อี ทีนี้ หลายคนได้ยินแบบนี้ทราบเลยนะคะว่า เอส แอล อี นี่หนัก หนักเลยนะคะ ก็ยิ่งทำให้น้องเนี่ยอ่อนเพลียแล้วก็ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวทรมานนะคะ และที่สำคัญโรคเนี่ย คือด้วยความมันมันหลายอย่างอะเนาะ มันยังลุกลามไปทำลายระบบไต แล้วตอนนี้ระบบภายในอื่นๆเนี่ยก็ก็เริ่มที่จะจะถูกทำลายไปแล้ว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณหมอถึงประเมินว่า อาการของเขาทั้งหมดโดยภาพรวมเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ยอายุสั้นนะคะ แต่แม้กระนั้น แม่ก็สู้นะคะ ก็อยู่กันที่จันทบุรีนะคะ เช่าเหมือนแบบเช่าห้องอยู่นะคะ เจ้าของห้องเนี่ยก็แบบเมตตามากเลย เป็น เป็นทั้งเจ้าของห้องด้วย เป็นทั้งเพื่อนบ้านด้วยนะคะ คอยให้กำลังใจแม่น้องเนี่ยตลอด แล้วเขาก็เหมือนแบบขายขนม ขายโจ๊ก ขายอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าบางทีเขาก็สงสารแม่ลูกคู่นี้นะ บางทีเหมือนแบบ ไม่มีเงินอะ มาซื้ออะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบ เขาก็ให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางทีเด็กอะด้วยความเป็นเด็ก แล้วก็แบบพิการทางการสื่อสารใช่ไหมคะ พูดก็พูดไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย แบบเดินมาหน้าร้านเขาอย่างเงี้ย แล้วแบบ เห็นรถน่ะ อยากได้รถ ก็ยืนจ้องอะไรอย่างเงี้ย รถเนี่ยเขาบอกว่า เจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าจริงๆมันแค่คันละห้าบาทเท่านั้นแหละ แต่ว่า แม่เนี่ยเขาไม่มีเงิน ไม่มีเงินที่จะซื้อให้ ก็บอก บอกเจ้าของร้านว่า เออ ขอให้ลูกไปก่อนนะ เดี๋ยววันหลังจะเอาเงินมาให้ แต่เจ้าของร้านก็บอกว่าไม่เป็นไรให้ไป เขาบอกว่า พอเขาเห็นสีหน้าของเด็กเนี่ยเขารู้เลยว่า รถห้าบาทคันนี้มัน มันมีค่ากับเด็กคนนี้มาก น้องดีใจมากๆนะคะที่ ที่ได้ของขวัญชิ้นเนี้ย เจ้าของห้องเช่าเนี่ยยังเปิดเผยเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าบางครั้งเนี่ยคือแม่เขารู้สึกท้อมาก ท้อจะแบบมา มาร้องไห้ด้วย แล้วก็บอกว่า หนูไม่ไหวแล้ว หนูแบบ ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว คืออยากคิดสั้นว่างั้นเถอะ นะคะ เจ้าของร้านเขาก็แบบให้สตินะ แล้วก็บอกว่าใจเย็นๆ อย่า อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้น ให้มองหน้าลูกนะ ให้มองหน้าลูก แล้วก็ให้เติมให้เป็นพลัง นะคะ ก็ ก็ให้กำลังใจกันไป คือแม่เนี่ย คือรายจ่ายถาโถมจริงๆอะค่ะ ทั้งจริงๆเนี่ยน้องเป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีอาหารที่เป็นอาหารพิเศษนะคะ มีทั้งค่าผ้าอ้อมสำเร็จรูป ค่าสายยาง คือมี หลายๆอย่างอะค่ะ แล้วก็ไหนจะค่าเช่าห้องด้วย ค่าอะไรด้วยอะนะคะ แล้วแม่ทำงานคนเดียว แม่ก็สู้ใน ในทุกๆทางแล้วนะคะ แล้วก็คือคุณแม่เนี่ยทำตอนเนี้ย แบบพยายามสู้อะเนาะ ขายพริกทอดนะคะ ทอดพริกเอง ทอดถั่วอะไรอย่างเงี้ย ขาย คือเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีคนมารับไปขายให้ที่โรงงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็พอไปได้นะ แต่ว่าคืออย่างที่เราทราบกันค่ะ พอ พอโควิดมาเนี่ยทุกอย่างมันหยุดชะงัก อะไรที่มันเคยได้เนี่ยมันก็น้อยลงนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เลยแบบ ขายผ่านทางเพจเนี่ยเป็นหลัก ซึ่งเนี่ยค่ะเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปให้กำลังใจไปอุดหนุนสินค้าของคุณแม่ได้นะคะ เป็นการให้กำลังใจคุณแม่ด้วย ชื่อเพจคุณแม่เนี่ยก็แปลกดี แล้วก็ ก็จำจำไม่ยากนะ แล้วก็แปลกดี ความแปลกนี่อาจจะทำให้จำง่ายก็ได้นะ ชื่อเพจของคุณแม่ก็คือ พริกทอดงาตามหาอีเกตและอีสุเป็นใครนะคะ เออ ก็แปลกดีนะ ก็จริงๆเนี่ยเราเข้าไปในเพจดูเขาก็จะมีบางบาง แบบบางเมนต์อะบางบางโพสต์อะ อธิบายว่าที่มาที่ไปของชื่อชื่อเฟซเนี้ยชื่อเพจเนี้ยคืออะไรนะคะ ก็ก็น่ารักดีลองเข้าไปติดตามดูนะคะ ไปให้กำลังใจเดี๋ยวปอยขึ้นเลขบัญชีขึ้นเบอร์โทรติดต่อขึ้นที่อยู่ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยให้กำลังใจเคสนี้กันได้นะคะ ฝากไว้ด้วย แล้วก็เช่นเคย เพียงแค่แชร์คลิปนี้ไปก็ถือว่าเราได้ร่วมบุญกันแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับเคสนี้ อนุโมทนาบุญสาธุกับทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ